นั้นที่พระเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าบุคคล หว่านพืชไว้เช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้นทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว อันพวกเราได้ชื่อว่า สร้างเหตุไว้ดี ผลจึงได้ดี การที่พวกเราเนี่ยได้มาอยู่วัดมาอยู่บวร เป็นเพราะเราสร้างเหตุมาดี ถ้าคนที่ไม่ได้สร้างเหตุมาดี จะไม่ได้มาอยู่ จะไม่ได้มาศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เอาแค่สังขารร่างกายเรา ถ้าโยมสร้างเหตุมาไม่ดี ร่างกายของโยมเนี่ย จะมีโรคสารพัดเลยนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าร่างกายนี้เป็นรังแห่งโรค แต่บางคนเนี่ยมีหนึ่งร่างแต่มี สิบโรคมีสามโรค ถามว่ามีหนึ่งโรค หนักไหมยายดวงจันทร์ แค่หนึ่งโรคก็หนักแล้วนะไม่ต้องพูดถึงสามโรคสี่โรค ฉะนั้นถ้าเราเนี่ยไม่ยากไม่อยากจะมีโรค โยมต้องสร้างเหตุดีไม่ฆ่าสัตว์ไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่รังแกสัตว์ แต่แพทย์ยุคสมัยนี้ก็จะบอกว่าที่เป็นโรคเพราะอะไร กินหวานมาก กินเค็มจัดหวานจัดมันจัด ไอ้นั่นมันคือปลายเหตุ แต่เหตุจริงๆเนี่ยคือผิดศีลข้อหนึ่ง ชอบฆ่าสัตว์ ชอบเบียดเบียนสัตว์ชอบกินเนื้อสัตว์นั่นเอง ฉะนั้นเหตุที่สร้างไว้แบบนี้ โยมก็ต้องมีโรคมากเป็นธรรมดา ฉะนั้นพวกเราเนี่ยโชคดี ที่ได้มาพบพ่อครูจริงๆพวกเราไม่ได้พบพ่อครูชาตินี้ชาติเดียวหรอก เราคงพบพ่อครู หมู่กลุ่มของชาวอโศกเนี่ยมาหลายชาติ อันเมื่อเราเนี่ยได้มาพบพ่อครูได้ฟังธรรมจากท่าน หรือแม้แต่เราเนี่ยได้พบหมู่กลุ่มชาวอโศกเราก็เลยเกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใส มาประพฤติมาปฏิบัติธรรม กับพ่อครูกับหมู่กลุ่มชาวอโศกได้ง่าย มาเลิกกินเนื้อสัตว์ได้ง่าย โยมเห็นไหมว่าบางคนเนี่ยไม่ง่ายนะ ที่จะเลิกกินเนื้อสัตว์ มาพบพ่อท่าน ตั้งแต่นู้นอายุยี่สิบปี อายุห้าสิบหกสิบยังเลิกกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ มาพบพ่อท่านตั้งแต่อายุยี่สิบปีอายุหกสิบเจ็ดสิบก็ยังมาอยู่วัดไม่ได้นะงั้นพวกเราอย่าประมาทนะ เราพบ หมู่กลุ่ม ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติถูกปฏิบัติตรง เราต้องรีบมาอยู่ในหมู่กลุ่ม มาประพฤติธรรมมาปฏิบัติธรรม ถ้าหากเราเนี่ย เอาแต่ พยายามที่จะกินเที่ยวดื่มเสพนะ ไม่ยอมที่จะปลดวางปลดปล่อยวางภาระง่ายๆเนี่ยสังสารวัฏเนี่ยมันจะยาวนานมันจะยาวไกล ฉะนั้นเราเนี่ยอย่าปล่อยให้สังสารวัฏนี้ยาวนานยาวไกล เราไม่รู้หรอกว่า เราจะตายวันไหนไม่รู้นะ การชีวิตที่ยังไม่ตายตอนเนี้ยมีสังขารร่างกายที่ยังแข็งแรง โยมรีบเอาสังขารร่างกายที่ยังแข็งแรงเนี่ย มาทำบุญมาสร้างบารมี อะไรที่ทำได้ โยมรีบทำเลย นะ อย่างเมื่อวานครูการก็โทรมาคุยปรึกษาเรื่องที่ จะนิมนต์สมณะไปเทศ ที่โรงเรียนนะ แต่พอทางครูที่นั่นก็บอกโอ้นิมนต์พระ แถวบ้านเราก็ได้พระเทศตลกตลกให้เด็กฟัง เนี่ยทางนู้นเขาก็จะเอาแบบนั้น ครูการบอกว่าท่านจะถอยหรือจะสู้ อาตมาก็บอกครูการว่า ครูการ อย่าเพิ่งรีบถอยนะให้สู้ก่อน ใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่ พอสักพักครูการก็บอกว่าเขายอมแล้ว ก็จะนิมนต์ไปเทศ แล้วก็แจกอาหารมังสวิรัติด้วย ตอนแรกครูการบอกจะเอาวันที่หกนี่แหละหกมิถุนา อาตมาก็บอกว่าหกมิถุนาเนี่ย สมณะ ญาติโยมฆราวาสบางส่วนจะต้องเดินทางไปที่ งานบ้านราชนะนั้นไม่สะดวก คิดว่าน่าจะเป็นสิบห้าขึ้นไป ก็ได้วันที่ยี่สิบมิถุนา เนี่ยก็เลยบอกครูการนั่นนี่แหละคือจะ ต้องไม่ยอมจำนนง่ายๆนะอันญาติโยมอย่ากลัวนะ อย่ากลัวความยากอย่ากลัวความลำบาก อย่ากลัวว่าจะทำไม่ได้ เนี่ยบางคนเนี่ยกลัวลำบากเสียก่อนแล้ว กลัวยากเสียก่อนแล้วกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ เนี่ยตรงนี้ถือว่า เราแพ้ ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่คิดก็กลัว กลัวจะพูดไม่ดี เนี่ยเวลาวันเสาร์วันที่พูดเป็นไงยายดวงจันทร์ ไม่รู้จะพูดอะไร กลัวจะพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะนั้นอย่าไปกลัว นะอย่าไปกลัวอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเอง นะความยากความลำบากเราต้องพร้อมเผชิญ แล้วก็อย่าไปกลัวว่าจะทำไม่ได้ มันทำไม่ได้วันนี้วันหน้าอาจจะทำได้ก็ได้ สำคัญคือเราต้อง มีใจสู้ ต้องสู้จึงจะชนะไง เพลงเจนเจน ต้องสู้จึงจะชนะ ฉะนั้นพวกเราเนี่ยอยู่วัด จะยอมจำนนง่ายๆ เจ็บป่วยนิดหน่อยก็ไม่อยากบำเพ็ญภาคเพียรแล้ว ป่วยนิดป่วยหน่อยก็ไม่อยากทำวัดแล้ว ป่วยนิดป่วยหน่อยก็ไม่อยากขึ้นศาลาฟังธรรมแล้ว ทั้งที่จริงๆเนี่ยการฟังธรรมเนี่ยสร้างประโยชน์อันใหญ่หลวงนะ ฉะนั้นเราเนี่ยต้อง ขยันขึ้นศาลาทำวัดเช้าขยัน ขึ้นศาลาฟังธรรมก่อนฉัน ส่วนงานเราสามารถที่จะวางไว้ก่อนได้ เวลาแห่งการฟังธรรมเนี่ยไม่ได้มีมากเท่ากับเวลาทำงานนะโยมนะ เราต้อง ขยันขึ้นศาลาฟังธรรม ขยันทำงาน อาตมาเห็นพวกเราไม่ได้ขี้เกียจทำงานหรอก นั้น ขยันขึ้นศาลาทำวัดเช้า ขยันขึ้นฟังธรรมก่อนฉันนี่คือดัชนีชี้วัดความเจริญของพวกเรา อาตมาให้ค่าทั้งคน ทำงานให้ค่า ทั้งคนขึ้นศาลาฟังธรรม แต่ถ้าใครเอาแต่การเอาแต่งาน ตรงเนี้ย คุณค่า ก็จะถดถอยน้อยลงไปนะ ให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าพวกเราเนี่ยอยากจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขยันทำงานแล้วก็ต้องขยันที่จะ ฟังธรรมด้วย เพราะการฟังธรรมเนี่ยจะทำให้เรามีสติมีปัญญา ถ้าโยมมีสติปัญญาแล้วเนี่ย ปัญหามันไม่ค่อยมีหรอก อันที่พวกเราเนี่ยมีปัญหาก็เพราะอะไรเพราะพวกเราเนี่ยขาดสติขาดปัญญานั่นเอง สติปัญญามันจะฆ่ากิเลสไง แต่ถ้าเราขาดสติขาดปัญญาแล้วเนี่ยจะเอาอะไรไปฆ่ากิเลส พอเกิดผัสสะขึ้นมาเป็นไง จะหนีกลับบ้านแล้ว พอเขาว่าเขานินทา เขาเข้าใจผิดใจเราก็จะหดหู่ห่อเหี่ยว เนี่ย ใจของเราไม่ตื่นเต็มใจของเราไม่เต็มร้อย เนี่ยแสดงว่าสติปัญญาของเราน้อย งั้นคนที่มีสติมีปัญญาเนี่ยเขาจะไม่กลัวปัญหา แต่คนที่สติปัญญาน้อยเนี่ยจะกลัวปัญหาจะกลัวผัสสะ ผัสสะเยอะดีไหม ผัสสะเยอะดี อันถ้าโยมเนี่ยอยากจะเจริญอยากจะบรรลุธรรมเนี่ย โยมต้องมีผัสสะเยอะๆและการทำงานกับคนเนี่ย เป็นผัสสะที่ดีที่สุด อยู่กับคนเนี่ย ถือว่าเป็นผัสสะที่ดีที่สุด โยมอยู่กับต้นไม้ใบหญ้า อยู่กับวัตถุข้าวของเนี่ย มันไม่มาทำอะไรโยมหรอก มันจะมาต่อยปากเราไหม นะยายดวงจันทร์ ต้นกล้วยจะมาต่อยปากยายไหม ยายเอามีดฟันมันมันก็ขาดแต่ลองอยู่กับคนดูสิ ไม่ต้องไปต่อยเขาหรอก แค่ทำอะไรไม่ถูกปุ๊บเขาเอาแล้ว ยิ่งถ้าไปว่าเขาไปด่าเขา ขนาดไม่ได้แปลอะไรเลยให้ขุมทรัพย์นี่แหละบางคนก็รับไม่ได้แล้ว นี่ไหม เขารับผัสสะตรงนี้ไม่ได้ ฉะนั้นพวกเราเนี่ยอยากมีสติอยากมีปัญญา ต้องขึ้นศาลาฟังธรรมขยันที่จะฟังธรรม นะ ตอนเช้า หลังจากทำวัดเช้าก็มีธรรมะให้ฟัง วันไหน ไม่ได้ทำวัดเช้าก็มีธรรมะให้ฟัง ข่าวสารบ้านเมือง ก็มีให้พวกเราได้ฟัง เรื่องกสิกรรมก็มีให้พวกเราได้ดูได้ศึกษาได้เรียนรู้ ฉะนั้นอาตมาว่าพวกเราเนี่ยโชคดีที่สุดแล้ว สำคัญคือเราใฝ่สิ่งรู้สู้สิ่งยากไหม เนี่ยตรงนี้สำคัญนะ ถ้าพวกเราไม่ใฝ่สิ่งรู้ไม่สู้สิ่งยากเนี่ย ภูมิของเราก็เหมือนเหมือนเดิมอินทรีย์พละของเราก็เหมือนเหมือนเดิม เนี่ยญาติมาเอามาฉายให้ญาติโยมดูเนี่ย เขาทำประสบผลสำเร็จแล้ว สารพัดเรื่องราวที่เอามาฉายให้ดูนะ แต่เท่าที่ดูพวกเราไม่ค่อยใฝ่รู้ฉะนั้นเมื่อใฝ่รู้เนี่ยเราก็จะทำอะไรแบบเดิมๆทำมาสิบปี ก็เหมือนเดิมยี่สิบปีก็เหมือนเดิม ฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยน เนี่ยเหมือนทุกวันเนี่ยโคกหนองนาศาสตร์พระราชาเนี่ย ทำไมโคกหนองนาศาสตร์พระราชา คนถึงได้ทำมากยุคสมัยนี้นะ คนทำโคกหนองนาศาสตร์พระราชาเนี่ย เขาทำมาก โดยเฉพาะแถว บุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยสุรินทร์จากที่คนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเขาบอกว่าสุรินทร์เนี่ยทำโคกหนองนาศาสตร์พระราชามากที่สุด เนี่ยฉะนั้นคนที่มีสติมีปัญญาก็จะ ทำโคกหนองนาศาสตร์พระราชาแต่คนที่ขาดสติขาดปัญญา ทำนาก็ทำนาอย่างเดียวเหมือนเดิมปลูกอ้อยก็ปลูกอ้อยเหมือนเดิม คือทำพืชเชิงเดี่ยว ก็เหมือนญาติโยมที่อยู่วัดนั่นแหละ ทำอะไรก็เหมือนเหมือนเดิมชอบกินข้าว นอกศาลาชอบกินข้าวแต่ผู้เดียวก็ กินข้าวศาลาแต่ผู้กินข้าวนอกศาลาแต่ผู้เดียวเหมือนเดิม เนี่ยคนคนนี้ก็จะจมปลักดักดาน คือไม่เปิดหูไม่เปิดตาไม่รับสิ่งใหม่ เนี่ยลักษณะเช่นนี้ คือคนที่ไม่พัฒนาคือคนที่ไม่เจริญ เนี่ยบางคนก็ นอนก็จะต้องนอนแต่ผู้เดียวทำงานก็จะต้องทำงานแต่ผู้เดียวจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร เนี่ยบางคนก็ ไม่เคยขึ้นศาลาตรงเวลาเลย มาตอนไหนโยม ตอนสมณะเทศเสร็จแล้วค่อยขึ้นศาลา เนี่ยคนเช่นนี้ก็ไม่พัฒนาแต่อย่างใด อยู่วัด อยู่กับหมู่กลุ่มได้ไหม อยู่ได้ ข้าวเขามีให้กิน บ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ไฟฟงไฟฟ้าก็ไม่ต้องจ่าย Wi-Fi ก็มีให้ใช้ เนี่ยพวกนี้ก็จะจมหลักดักดานไม่มีการพัฒนา เนี่ย เนี่ยแล้วใครจะไปบอกเขาได้ล่ะ ยิ่งสมณะก็ไม่ศรัทธาด้วย เนี่ยอันคนเช่นนี้ก็ ก็ต้องปล่อยอะนะไปอะไรกับเขามากก็ไม่ได้ ฉะนั้นพวกเราเนี่ย ถ้าอยากพัฒนาต้องพยายามขึ้นศาลา มากินข้าวที่ศาลาด้วยกันมาฟังธรรม ที่ศาลาด้วยกันความเป็นพี่ความเป็นน้อง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งเนี่ยตรงเนี้ย อิสระ สบายสงบ อบอุ่นอิ่มเอมกระแสมใสมีใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละ มันก็จะเกิดขึ้นเอง เนี่ยบางคนเขายังไม่มีโอกาสมานะเขาก็ไปไปมามา เนี่ยอย่างโยมน้อยโยมกุ้ง เนี่ยเขาไม่ได้มาอยู่วัดนะเออแต่เขามา มาเขาก็มาช่วยเขาแรงเขาไม่มีแต่เขามีทุน เนี่ยเขาก็เอาเงินมาช่วยเนี่ยเมื่อวานซืนเขาก็เอาเงินมาช่วยบริจาคให้พัฒนาสวนพออยู่พอกิน หลายตังค์แล้วโยมโยมน้อยกับโยมกุ้งเนี่ยทำเยอะเลยแหละเห็นไหม แต่สำหรับพวกเราเนี่ย เราอยู่ในวัดเลยเรามีโอกาส นะเสียสละ แรงกายเต็มที่พันธะภาระหน้าที่ ที่จะต้องทำเหมือนแต่ก่อนก็ไม่ต้องมีแล้ว ฉะนั้นเราเนี่ย โชคดีที่สุดแล้วได้มาอยู่ในอาวาสสัปปายะ ได้มาอยู่กับบุคคลสัปปายะธรรมะสัปปายะอาหารสัปปายะ เนี่ยถ้าถ้าโยมอยู่ที่ศาลาโยมจะได้ดูข่าวเนี่ยอาตมาฉายให้ดู นะเนี่ยแม้แต่ที่บรรราชอบรมเด็กที่สุรินทร์เห็นไหมก็เอาที่ปาเลสไตน์ ที่เขาต้องอดอยาก นะโอ้โหพอเขาเอาอาหารมาแจกนะ กรูกันเข้าไปไปแย่งอ่ะเพราะแต่ละคนก็อยากจะได้อาหารไง นะ นะมีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียที่จะต้องอยู่กินของเราเป็นไงโยมต้องไปแย่งกันไหม โอ้โหกล้วยก็เต็มมะละกอก็เต็มมะม่วงก็เต็ม นะเนี่ยพืชผักผลไม้เยอะแยะ เนี่ยวันนี้เห็นยายดวงจันทร์บอกว่าเนี่ยโยมหน่อยโทรมาเนี่ยให้เตรียมภาชนะเอาไว้นะ จะมีทุเรียนจะมีนู่นมีนี่มานี่เห็นไหม เนี่ยถ้าโยมไม่ได้ทำบุญสร้างบารมีมาดีโยมไม่ได้มาอยู่ในสถานที่แบบนี้หรอก อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์มาก เนี่ยโยมลองเดินไปดูที่สวนพออยู่พอกินโยมไปดูกล้วยสิโอ้ยตอนนี้นะอลังการมากเลยกล้วย ทั้งกล้วยหอม กล้วยน้ำว้ากล้วยสารพัดกล้วยจะจะสิบชนิดแล้วมั้ง กล้วยไข่ก็มีกล้วยเล็บมือนางก็มี เนี่ยพืชผักเป็นไงโยมเยอะแยะมากมายเราต้องไปแย่งเขาไหมไม่ต้อง อาหารของเราเนี่ยเยอะแยะ พวกเราไม่มีหรอกอดตายไม่มี แต่อิ่มตายอาจจะมีนะ ถ้าเราไม่รู้จักบรรยะบรรยัง โยมต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองสิ อยู่วัดปฏิบัติธรรมมันดียังไงสบายยังไง เนี่ยโยมเอาตัวเองมาปฏิบัติโอ้ถ้ารู้อย่างนี้ฉันมาตั้งนานแล้ว ไม่ยอมไปเสียเวลาตลอนตลอน อยู่ข้างนอกอยู่โลกโลกี เนี่ยพอมันชัดแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอาตมาก็เช่นกัน ไม่รู้สึกเสียดาย ชีวิตที่ผ่านมาเลยนะ โอ้โหถ้าเราเอา ชีวิตตอนเป็นหนุ่มๆนะไปกินเที่ยวดื่มเสพมาอยู่วัดสักตอน หกสิบ เจ็ดสิบ จะดีกว่าไม่ อาตมามาตอนอายุยี่สิบสี่ปีเริ่มปฏิบัติธรรมตอนอายุสิบเก้าปี อาตมายังรู้สึกว่ายังช้าไปเลย เนี่ย แต่ถามว่าเสียดายเวลาไหมที่ผ่านไหมไม่เสียดายหรอก นะ เราก็มาเร็วเนาะมาอยู่วัดได้มาทำบุญได้มาสร้างบารมี ตั้งแต่อายุยังไม่มาก นะไม่ได้ไปใช้ชีวิตกินเที่ยวดื่มเสพ เหมือนกับชีวิตของชายหนุ่มทั่วๆไปในยุคนั้นนะ ยิ่งตอนนี้โอ้เราก็ยังมีแรงดี ยังอะไรดีก็บำเพ็ญเต็มที่ ทำอะไรได้ก็ทำเหมือนอยู่วัดตอนเนี้ยช่วยอะไรญาติโยมได้ก็ช่วยทำอะไรได้ก็ทำ ทำให้เต็มที่ทำให้ดีดีที่สุด ส่วนมันจะได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ เนี่ยฉะนั้นอย่าไปสร้างเงื่อนไขมากโยม ชีวิตเนี่ยอย่าไปสร้างเงื่อนไข กินยากอยู่ยากไปยากมายาก เนี่ยกลัวความยากสารพัดเลย นั้นเกิดเป็นคนจะไปกลัวอะไรโยมกับความยากความลำบากอะ เหมือนเราอยู่ใต้ฟ้าโยมจะกลัวอะไรกับฝนนะ กลัวไหมถ้าฝนตกมาตอนเนี้ยฟ้าจะผ่าหัว โดยโยมสร้างเหตุมาฟ้าจะผ่าหัวโยมโยมอยู่ที่ไหนมันก็ผ่าลงหัวนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยโยมดูข่าวไหม ที่เขาสร้างเหตุมามีลูกไม่ดีอ่ะ ลูกมันติดยา มันติดยาบ้าแล้วมันก็จะทำร้ายพ่อเดี๋ยวนี้นะ เนี่ยแทบจะทุกวันเลยเรื่องพ่อต้องฆ่าลูกตัวเองอ่ะ เพราะมันติดยาไง พอติดยามามันจะมาทำร้ายพ่อมาทำร้ายแม่ พ่อเลยต้องเอาปืนยิงมันเนี่ยอย่างแม่แม่ต้องจ้างคนไปไปฆ่าลูกตัวเองเพราะว่า เวลาลูกมันติดยาบ้าเนี่ย มันจะมาทำร้ายแม่ไงมันมาขอเงินซื้อยา แม่ก็ให้แล้วก็ให้อีกอ้าวพอแม่ไม่ให้มันก็จะฆ่าแม่แล้ว เนี่ย ฉะนั้นเขาสร้างเหตุมาแบบนี้ไง เขาก็เลยมีลูกแบบนี้ ทำไมเขาไม่มีลูกดีอ่ะ อาตมาเนี่ย ชาตินี้นะไม่เคยเลยที่พ่อแม่ต้องมาสั่งสอนว่าลูกอย่าไปสูบบุหรี่นะลูกอย่าไปกินยาบ้านะลูกอย่าไปกินเหล้านะไม่มีอ่ะ เกิดมาชาตินี้เนี่ยปัญญามันเห็นทุกโทษภัยของเหล้าของบุหรี่มาตั้งแต่เด็กแล้วไม่มีใครสอนหรอก ไม่มีใครสอนจริงๆนะ แล้วพอเราไป ไปสูบบุหรี่แค่มวนเดียวก็ เข็ดแทบตายเลยไปคนทำไมไปสูบบุหรี่ได้เนาะ มันอร่อยตรงไหนโยมบุหรี่อ่ะ เนี่ยทำไมคนมันติดเยอะมากเลยนะบุหรี่นะแต่ทำไมเราไม่ติดโยม ทำไมเหล้าเราแตะปุ๊บทำไมไม่ติดปั๊บอ่ะ เนี่ยมันเป็นบารมีของเรา ที่เราได้ทำมาเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเองหรอก มันเกิดจากที่เราเนี่ยสร้างเหตุมาอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้นแหละฉะนั้นชาตินี้ พ่อแม่ไม่ต้องมาทุกข์ใจมาเสียใจ กับอาตมาเลยนะ อาตมาเนี่ยไปถามดูได้เลย โยมพ่อโยมแม่เนี่ยทุกข์ใจกับลูกชายคนนี้เรื่องกินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวเสพลงเสเพลไหม โยมไปถามเลยเลยประวัติ ดูสิเดี๋ยวจะไปถามดูได้ท่านสยามนี่เป็นยังไงเนาะ ไปถามเลยนะยายดวงจันทร์ เนี่ยไปถามโยมแม่อาตมาดูซิว่า ไม่เคยหรอกนะที่จะทำให้พ่อแม่ต้องมาเสียใจ ในเรื่องลูกชายต้องไปกินเหล้าต้องไปสูบบุหรี่อะไร ไม่เคยชาตินี้นะ เนี่ย ท่านโยมก็เช่นกันนะอยู่วัดอะเป็นไงบ้างล่ะ ทำให้สมณะหนักใจไหม ทำให้ญาติพี่น้องของเราหนักใจไหม เนี่ยก็ต้องถามตัวเองดูอะ เราอยู่วัดแล้วเป็นภาระให้กับคนอื่นไหม เนี่ย เราก็ต้องดูอะ เออถ้าเราเป็น ภาระหรือสร้างปัญหาเราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราอยู่วัดทุกวันเนี่ย เราขนขวาย กิจการงานน้อยใหญ่ของหมู่กลุ่มเพียงพอหรือยัง เออถ้ายังเนี่ยเราทำน้อยไป เราทำได้มากกว่านี้ไหมเนี่ยเราก็ทำ มันก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีของเรา บุญบารมีก็อยู่ที่ ตัวเรานี่แหละไม่ได้อยู่ที่ใครมาทำให้หรอก ความรู้ความสามารถสมรรถนะความขยันเนี่ยเป็นทรัพย์แท้ของเราที่พ่อครูท่านได้ แสดงธรรมให้พวกเรา ความรู้ความสามารถสมรรถนะในความขยันนี่แหละมันจะเป็นบุญเป็นทรัพย์แท้ของเรา เนี่ยเอาแค่ฟังธรรมอ่ะเนี่ยอาตมาพูดประจำสม่ำเสมอ เหมือนแผ่นเสียงตกล่อง เพราะอะไร เพราะถ้าพวกเราปล่อยปละละเลยในการฟังธรรมเนี่ยสติปัญญามันจะขาดไง สติปัญญามันจะน้อย ฉะนั้นเมื่อสติปัญญามันขาดสติปัญญาน้อยเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าโยมมีสติมีปัญญามากเนี่ยต่อให้คนนั้นเขามา ด่าเรายังไง โยมจะไปโกรธได้ไหม เนี่ยเมื่อวานที่ท่านฟ้าไทยท่านเทศอบรมเด็กที่สุรินทร์ที่มาอบรมอ่ะ บ้านขวาวใหญ่เนาะ เนี่ย ท่านบอกว่าโกรธห้านาที ได้ประโยชน์อะไร หรือได้โทษอะไร จำได้ไหม นี่เป็นเพราะว่าไม่ค่อยใส่ใจเอาใจออกนอกตัวเยอะ นะเนี่ยบางคนดูไปเนี่ยจะต้องดูมือถือด้วยนะกินข้าวต้องดูมือถือด้วย อาตมานี่แหละคืออบายมุขตัวใหญ่เลย เนี่ย บางคนดีไม่ดีฟังธรรมแล้วเอามือถือมาเล่นในขณะฟังธรรมด้วย นี่แหละคืออบายมุขตัวใหญ่ สักยะตัวใหญ่ของของคนนั้นเป็นการไม่เคารพธรรมด้วย ท่านบอกว่านี่เขาไปทำการวิจัยมา คนโกรธห้านาทีเนี่ยน่าจะ เหี่ยวย่นไปสองแสนเท่า เนี่ยโอ้โหถ้ายายดวงจันทร์โกรธสิบนาทีไปไง อ่าหน้านิ้วคิ้วขมวด โกรธทั้งวันก็กี่ละก็ไม่รู้กี่ล้านเท่านะ เห็นไหม เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ฉะนั้นพอเราได้ฟังธรรมนี่แหละสติปัญญามันโอ้โกรธอย่างนี้นะ นั้นในวัตตบทเจ็ดนะโยมไปดูเลยนะในวัตวัตตบทเจ็ด นะธรรมะที่จะทำให้เป็นท้าวสักกะ ข้อหนึ่งเนี่ยเลี้ยงดูพ่อแม่ตลอดชีวิตข้อสองเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ในตระกูลเนี่ยตลอดชีวิต สามพูดจาสุภาพตลอดชีวิต สี่ไม่พูดส่อเสียดตลอดชีวิตห้ายินดีในการเสียสละแจกจ่ายทาน ตลอดชีวิต ข้อหกเนี่ย พูดคำสัตย์ตลอดชีวิตเนี่ยข้อเจ็ดนี่แหละ ไม่โกรธตลอดชีวิตใครทำได้บ้างยกมือขึ้น ไม่โกรธตลอดชีวิตเลยนะ โอ้โหไม่ใช่ง่ายเนาะ นะงั้นถ้ามีความโกรธก็ต้องรีบกำจัดทันทีในข้อเจ็ดนะ คุณธรรม หรือวัตบทเจ็ดของท้าวสักกะเนี่ยข้อที่เจ็ดคือไม่โกรธตลอดชีวิต แต่ถ้ารู้ว่าตัวเองโกรธขึ้นมาเนี่ยจะต้องรีบกำจัดทันที ฉะนั้นโกรธเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าหลวงพ่อพยอมก็บอกว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ เนี่ยพอเราได้ฟังธรรมอย่างนี้ปุ๊บโอ้เรากำลังโกรธขึ้นมาแล้ว เราอยากเป็นคนบ้าไหมล่ะเราอยากเป็นคนโง่ ถ้าโยมอยากจะ เป็นคนบ้าคนโง่โยมก็โกรธทั้งวัน โกรธไปเถอะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกโกรธมันมีแต่โทษ เนี่ยนี่คือประโยชน์ของการได้ฟังธรรมนะ นะเมื่อเมื่อเช้าที่ท่านเดินดินท่านบอกว่า เพราะเด็กสุรินทร์ไปอบรมท่านก็เข้าใจพูดนะ อ่าก็บอกเออคนสุรินทร์ ต้องกินสุราโยมอิ๋วกินไหมโยมอิ๋วอ่ะ <laughs> คนสุรินทร์เนี่ยต้องไม่กินสุราถ้า ถ้ากินสุราก็คือหมาสุรินทร์ไง เนี่ยนั้นนั้นเทวดาสุรินทร์คือต้องไม่กินสุราญาตมานี่คือเทวดาสุรินทร์นะ เพราะไม่กินสุราไง <laughs> ไม่กินสุราด้วยไม่ติดยาบ้าด้วยไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนี่คือ คือเทวดา แต่คนสุรินทร์เนี่ยกล้าพูดเลย ถ้าคนสุรินทร์กินสุราก็คือ หมาสุรินทร์ แต่ถ้าคนสุรินทร์ไม่กินสุราก็คือเทวดาสุรินทร์ไง <laughs> ถ้าคนสุรินทร์สูบบุหรี่ก็เป็นหมาสุรินทร์เหมือนกันนั่นแหละเราเนี่ยอยู่วัด ถ้าเราขยันขึ้นศาลาฟังธรรมก็เป็นเทวดานางฟ้าสีมาไงก็ต้องขออภัยถ้าถ้าใครจะไปยึดว่าท่านจะพูดหยาบท่านนู่นท่านนี่ก็ก็ขออภัยเจตนาก็อยากให้พวกเราได้เจริญได้พัฒนานี่แหละ นะ ถ้าเราฟังเป็นเนี่ยมันจะมีแต่ปัญญามันไม่เป็นปัญหาหรอก แต่ถ้าเราฟังธรรมไม่เป็นเนี่ยมันท่านว่าเราอีกแล้ว ท่านว่าเราอีกแล้วอย่างเงี้ย เราก็ทุกข์เองเจ็บเองปวดเองเนี่ยอันนั้นอยากให้พวกเราชาวสีมาโศกเนี่ย มีอินทรีย์พละที่เข้มแข็งมีอินทรีย์พละที่ใหญ่ จะเป็นคนที่ ใจเสาะเปราะบางอ่อนแอแพ้ง่าย จะเป็นคนไวต่อการถือสาไวต่อการเพ่งโทษโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ อ้าวโยม โอ้ยไม่ใช่เลยน้อยนะเนี่ยเลยเยอะเลยเนี่ยอ้าวขอขออภัยเนาะเลยนี่นี่ไม่ได้มีเจตนาจะเลยนะแต่ว่ามันเลยเยอะอ้าววันนี้เขาฝากไว้เพียงเท่านี้เจริญธรรม